นอกจากนี้ค่ะทางอบจ.นราธิวาสนะคะก็ได้มีการรวมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสค่ะแล้วก็โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตนะคะถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแล้วก็วันพยาบาลแห่งชาติค่ะ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสรวมถึงทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจที่สี่ห้าและสี่หกรวมถึงเจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือนาวิกโยธินภาคใต้ค่ะจุฬาภรณ์รวมถึงพี่น้องประชาชนนะคะก็ได้ร่วมกันบริจาคโลหิตในโครงการพยาบาลไทยบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์เก้าสิบวัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูนิตถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและวันพยาบาลแห่งชาติ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นการแสดงถึงพลังของพยาบาลไทยพลังของการให้ด้วยการบริจาคโลหิตนั่นเองค่ะ
โดยครั้งนี้ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มาบริจาคโลหิตเป็นประจำอยู่แล้วนะคะส่วนผู้บริจาครายใหม่ค่ะก็จะได้รับเข็มบริจาคโลหิตเป็นเทระลึกนะคะก็ถือว่าเป็นการรวมทำบุญต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ค่ะก็คาดว่าจะได้รับโลหิตในรวมว่าหกสิบยูนิตนะคะยูนิตละสี่ร้อยห้าสิบซีซีค่ะเพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์แล้วก็จะได้กระจายไปยังโรงพยาบาลประจำอำเภอต่างๆในพื้นที่นะคะเพื่อจะได้ช่วยเหลือคนไข้ที่ต้องการใช้เลือดนี่แหละค่ะในการรักษาโรคนะคะ
อืม ใช่ค่ะบริจาคโลหิตก็สามารถต่อลมหายใจให้กับอี่กได้หลายๆชีวิตเลยนะคะแล้วก็เป็น
ใช มันแล้วค่ะ
กิจกรรมที่จัดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแล้วก็วันพยาบาลแห่งชาติด้วยนั่นเองค่ะ
มันใครมีความพร้อมก็สามารถไปร่วมบริจาคกันได้นะคะเพื่อต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ
อืม